สวัสดีครับพบกับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับกับ aksononlearn นะนักเรียนนี่จำกันจนขึ้นจะนะครับว่าพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ก็ต้องพบกับครูแม็กนั่นเองครับแล้วต้องเตรียมหนังสือเล่มนี้มาครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.2 เล่ม 2 ของเราของอักษรอีกแล้วครับเด็กๆครับเอาละครับและในครั้งนี้นะครับเราก็จะพบว่านะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าเมื่อเราเข้าใจเรื่องของแสงแล้วนะครับว่าเรามองเห็นได้เพราะอะไรนะครับ เพราะดวงตาเราปล่อยแสงผิดครับผมนะครับเพราะว่าดวงตาเรานั้นนะครับรับแสงนั่นเองครับมีแสงเข้ามาที่ดวงตาของเรานะครับทีนี้ถ้าเกิดมีแสงมากไปและน้อยไปนะครับจะเกิดผลเสียนะครับเกิดอันตรายต่อดวงตาอย่างไรบ้างครับนี่ก็คือเรื่องราวของในคาบนี้นั่นเองครับมากันเลยนะครับในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับก็คือทุกวันเลยที่เราตื่นมาในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาบางคนบอกผมตื่นบ่ายนะครับในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับเราต้องใช้แสงนะครับ ในการมองนะครับเพื่อทำกิจกรรมนะครับเอาแบบง่ายสุดเลยแค่จากเตียงนอนเนี่ยลุกไปห้องน้ำเนี่ยถ้ามืดมืดเลยมองไม่เห็นเลยเป็นไง เดินแบบชนนู่นชนนี่บางทีนะเอานิ้วก้อยไปทำไมเตะขาเก้าอี้เป็นไงโอ้โหกรี๊ดนะครับเราต้องใช้แสงครับผมเพื่อให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวกครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยแสงน้อยเกินไปก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ไหมทำได้แต่ว่าสะดวกไหมครับก็ไม่สะดวกจริงไหมครับโอเคทีนี้เราจึงต้องมีการปรับความสว่างครับก็คือปรับปริมาณของแสงนั่นเองครับให้เหมาะสมกับกิจกรรมแต่ละอย่างเพื่อป้องกันอันตรายนะครับจากการมองวัตถุนะครับในบริเวณที่มีแสงสว่างเน้นคำนี้ครับมันจะเกิดอันตรายครับผมเมื่อเราไปอยู่ในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมอันตรายยังไงครับครูแม็กครับก็มันจะมีผลเสียต่อดวงตานั่นเองนะครับจะมีผลเสียต่อดวงตานั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะมีแนวทางการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดอันตรายไม่ให้เกิดผลเสียต่อดวงตาของเราเช่นจึ๊บจึ๊บจึ๊บเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ครับเริ่มเลยนะครับตัวอย่างแรกนะครับนี่เลยครับโอ้โหไปอยู่ไหนเอ่ย ไปอยู่นี่นะครับ กลางแดดนะครับอยู่กลางแดดนะครับมีอะไรข้างบนครับดวงอาทิตย์นะครับถ้าเรานะครับออกไปในบริเวณที่มีแสงสว่างนะครับแดดจ้าขนาดนี้นะครับเราจะพบว่าเราควรต้องใส่อะไรเอ่ยใส่แว่นกันแดดนั่นเองครับชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นแว่นกันแดดเอาแว่นสายตามาใส่ได้ไหมครับไม่ได้นะครับต้องเป็นแว่นกันแดดนะครับแว่นกันแดดที่เด็กๆทุกคนเคยเห็นกันก็มักจะมีนะครับเลนส์ของแว่นกันแดดเนี่ยเป็นสีอะไรเอ่ยอ๋อเป็นสีแบบดำๆใช่ไหมนะครับเป็นสี ชาชาใช่ไหมนะครับก็จะไม่ใช่แบบว่าสีแบบใสๆนะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเหมือนกับแว่นสายตาผมเลยครับใสๆอ่ะอันนั้นไม่นับนะครับโอเคถ้าเกิดเราออกไปนะครับในบริเวณที่มีแดดจ้าครับและเรานะครับไม่ใส่แว่นกันแดดเนี่ยโอ้โหนะครับน้ำตามาแล้วครับน้ำตามาโอ้เอากระดาษซับด่วนเลยครับเป็นไงเอ่ยแสบตาใช่ไหมแสบตานะครับแล้วก็สักหนึ่งก็ต้นเป็นไงรู้สึกตาพร่าๆนะฮะแล้วเราก็จะแบบโอ้นะครับเมื่อยล้าดวงตาเร็วมากเลยนะครับและนี่อันตรายมากเห็นรูปนี้ไหมนี่คนนี้นี่นิสัยไม่ดีเลยนะครับนี่อันนี้คือแนวสายตาหรือว่ารังสีของแสงนะครับ เส้นที่ครูแม็กกำลังวาดอยู่นี้เราเรียกว่าแนวสายตาหรือว่ารังสีของแสงนะครับนี่คือแนวสายตาครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าแนวสายตาตอนนี้นะครับ มองไปที่ใครเอ่ยโอ้โหกล้ามากกล้ามากมองไปที่ดวงอาทิตย์ครับนั่นก็แปลว่าจะต้องมีรังสีของแสงโอ้โห เข้ามาที่ดวงตาแบบเต็มๆเลยนะครับซึ่งตอบคุณแม็กก่อนครับว่าการที่เราเอาดวงตาเราเนี่ยไปจ้อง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 ดวงอาทิตย์นะครับเป็นการกระทำที่เหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมนะครับเราไม่ควรทำแต่ว่าครูแม็กเนี่ยตอนเป็นเด็กขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าตอนเป็นเด็กก็ไม่รู้เรื่องไงคือเพื่อนท้าแน่จริงมองดวงอาทิตย์สิเราก็โอ้โหคนท้านี่แบบเป็นไงโมโหเลยมามองปุ๊บมองแวบเดียวปั๊บตาพร่าโอ้โหนะครับแบบวิ่ง นะครับเพราะว่าปริมาณของแสงสว่างเนี่ยเหมาะสมไหมครับโหไม่เหมาะแล้วครับแบบนี้เยอะเกินไปใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อออกไปนะครับในบริเวณที่มีแสงสว่างมากเกินไปแล้วก็ใส่แว่นกันแดดนั่นเองนะครับโอ้โหผมไม่ชอบทรงนี้เลยครับมันทรงโบราณมากนะครับโอเคเลือกเองตามความชอบนะครับต่อมาครับเหตุการณ์อื่นมีอะไรอีกบ้างครับนี่เลยนะครับอ่านหนังสือบางคนใส่หัวนะครับใส่หัวนะครับ <laughs> ไม่เคยเลยอ่านหนังสืออะไรก็ได้หนังสือเรียนหนังสือการ์ตูนก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ควรต้องอยู่ในบริเวณที่มีแสงสว่างเหมาะสมนะครับแสงสว่างเหมาะสมนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะประหยัดไฟปิดไฟในห้องอ่ะนะครับประหยัดไฟคุณแม่ปิดไฟในห้องแต่ว่าโต๊ะอ่านหนังสือของเราเนี่ยก็ควรต้องมีอะไรเอ่ยต้องมีโคมไฟใช่ไหมครับจ่อลงมานะครับบริเวณโต๊ะที่เรานะอ่านหนังสือวางหนังสือไว้แบบนี้เนี่ยสังเกตเลยครับนี่เลยดวงตาของเรามองมาที่นะครับหนังสือสมุดที่เราจดเห็นไหมครับนี่นะครับเราก็จะสามารถอ่านนะครับหนังสือรู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าเรารักคุณแม่มากเลยคุณแม่บ่นว่าค่าไฟเดือนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับเราก็ปิดไฟในห้องนะครับแล้วโคมไฟบนโต๊ะเราก็เป็นไงไม่เปิดด้วยโหคนนี้กล้าหาญชาญชัยมากครับเพ่งแล้วครับดูดวงตาของเขาครับนะฮะดวงตาของเขาช่างนะครับคล้ำเหลือเกินนะครับเกรงเลยครับดวงตานี่เกรงเลยครับ เพ่งแบบสุดๆนะครับแบบนี้เนี่ยเราก็แทบจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมเห็นก็เห็นแค่ลางๆถูกต้องไหมแบบนี้ก็คือนะครับแสงสว่างนะครับเนี่ยไม่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมนี้ซึ่งก็คือกิจกรรมในการอ่านหนังสือจริงๆไม่ใช่แค่อ่านหนังสือนะครับงานประดิษฐ์นักเรียนเคยทำงานประดิษฐ์ไหมมันต้องใช้สมาธิ มันต้องเพ่งมองอ่ะสมมติประดิษฐ์อะไรประดิษฐ์ดอกไม้ ค่อยๆพันค่อยๆพันมันต้องเห็นชัดเจนจริงไหมครับถ้าเห็นแบบเบลอๆก็เหมือนกันก็เหมือนกับภาพนี้เลยนะครับปวดเบ้าตาพอดีจริงไหมนะครับเพราะถ้าเป็นรูปทางด้านซ้ายครับนักเรียนครับนี่เลยครับแสงสว่างเหมาะสมนะครับแสง สว่าง นะครับเหมาะสมครับ เหมาะสม โอเคไหมนะครับส่วนรูปทางด้านขวาครับแบบนี้นี่นะครับ อันนี้ประหยัดเกินนะครับแบบนี้แสงสว่างครับ แสงสว่าง ไม่ เหมาะสม มาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีนักเรียนหลายคนสงสัยว่าอ๋อครูแม็กครับสรุปว่าอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะถ้ามีแสงเนี่ยคือเหมาะสม ถ้ามีแสงคือเหมาะสมถ้าไม่มีแสงก็คือไม่เหมาะสมผมสรุปแบบนี้ถูกไหมครับครูแม็กคำตอบก็คือเกือบถูกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกกรณีไงกิจกรรมเนี่ยบางกิจกรรมเนี่ยมันไม่ต้องการแสงสว่างตัวอย่างเช่นกิจกรรมที่เราชื่นชอบมากครับเราชอบนอนใช่ไหมครับเราก็ควรต้องปิดไฟในห้องให้มืดตึ๊บเลยใช่ไหมมืดตึ๊บเลยนะครับเราจะได้แบบหลับแบบว่ามีความสุข สังเกตไหมว่าเวลาคุณแม่จะเปิดไฟนะครับคุณแม่จะปลุกเราต้องเปิดไฟอ่ะเปิดไฟตื่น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 พอไฟนะเปิดปุ๊บโอ้โหเข้าตาปั๊บตื่นเลยรำคาญทันทีเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่สรุปว่าถ้ามีแสงคือเหมาะสมถ้าไม่มีแสงคือไม่เหมาะสมยังเป็นการสรุปที่นะครับยังไม่ถูกต้องนะครับเราต้องดูก่อนว่ากิจกรรมนั้นคืออะไรนั่นเองครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับตัวอย่างที่3กันดีกว่าอันนี้อะไรเอ่ยบางคนบอกอ๋อนั่งดูกรอบรูป <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นทีวีนะครับเป็นทีวีอ๋อเป็นทีวีนะครับโทรทัศน์ของเรา นะครับนั่งดูในห้องของเราตอนนี้นะครับเป็นห้องที่มีแสงสว่างรู้ได้ไงครับผมนี่ไงมีอะไรเอ่ยมีหลอดไฟมีหลอดไฟมองเห็นไหมนะครับ เป็นห้องที่มีแสงสว่างครับมีแสงสว่างเราก็นั่งดูทีวีไป โอเคครับก็รู้สึกธรรมดานะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่นักเรียนครับเคยไหมกลางคืนนอนไม่หลับทำไมดิเปิดทีวีปั๊บนะครับคือเรานอนแล้วแหละเรานอนแล้ว ทำไมนอนไม่หลับก็ไม่รู้อ่ะเวลานอนต้องปิดไฟจริงไหม ปิดไฟว่านอนไม่หลับเราก็ลุกขึ้นมาและเราก็หยิบรีโมทครับผมเปิดปุ๊บเปิดทีวีปั๊บนักเรียนครับ เราพบว่าในตอนที่เราปิดไฟไปเรียบร้อยแล้วห้องมืดและเราเปิดนะครับทีวีนะครับด้วยความสว่างเท่ากับตอนกลางวันเนี่ยเลยตอนกลางวันเนี่ยนะครับสว่างยังไงตอนกลางคืนเนี่ยทีวีก็สว่างเท่าเดิมเลยนะครับเราไม่ได้ไปปรับอะไรทั้งสิ้นปรากฏว่าดูไปดูมาครับ นะครับน้ำตาไหลครับเป็นไงละครเศร้าใช่ไหมไม่ใช่ครับนั่นเป็นเพราะว่าตอนที่เราหลับเนี่ยเราปิดไฟนะครับดวงตาของเราเนี่ยนะครับก็จะมีรูม่านตาใช่ไหมก็จะแบบว่านะครับขยายนิดนึงตอนกลางคืนเนี่ยนะครับพอเราเปิดทีวีปุ๊บเนี่ยนะครับแสงเนี่ยก็จะเข้ามาสู่ดวงตาเยอะกว่าตอนกลางวันไงถูกต้องไหมครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยมันมีแสงเยอะนะรูม่านตาเราก็จะปิดหน่อยนึงนะครับแบบว่าให้แสงเข้ามาในปริมาณน้อยแต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันเปิดแล้วก็เปิดทีวีแสงเนี่ยเท่าเดิมเลยเข้ามาปุ๊บโอ้โหนะครับก็ต้องหยิบรีโมทขึ้นมาครับกดปุ่มไปที่เมนูนะครับแล้วก็เลือกความสว่างนะครับถ้าทีวีของใครเป็นภาษาอังกฤษก็เลือกคำว่า brightness นะครับแล้วก็กดลดนิดนึงลดนิดนึงลดนิดนึงเพราะว่าแสงที่เท่าเดิมเนี่ยในตอนกลางวันเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับดวงตาของเราในตอนกลางคืนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในรูปนี้ดูทีวีได้อย่างสบายๆนะครับแบบนี้ก็คือแสงสว่างนะครับเหมาะสมครับ เหมาะสม นะครับแต่พอมาอีกรูปหนึ่งคุณแม็กชอบรูปนี้มากเลยนะครับละครเศร้านะครับ <laughs> โอ้โหนะครับไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้านะครับกลางวันกับกลางคืนนี่เขาเล่นละครเรื่องเดิมเลยนะครับเนี่ยโอ้นะเล่นละครเรื่องเดิมนะครับอ่ะแบบนี้นะครับแสงสว่างไม่ เหมาะ นะครับไม่เหมาะสมนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อแสงสว่างนะครับไม่เหมาะสมจากเหตุการณ์ทั้ง3เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในบางกรณีนะครับในบางเหตุการณ์เราก็ควรต้องลดปริมาณแสงสว่างจากแหล่งกำเนิดแสงถูกต้องไหมครับแต่ว่าในบางกรณีเราก็ควรจะต้องเพิ่มนะครับปริมาณแสงจากแหล่งกำเนิดแสงดังนั้นนะครับเราก็เลยไม่สามารถจะตอบได้ว่าทุกครั้งเราควรจะเพิ่มหรือทุกครั้งเราควรจะลดปริมาณแสงถูกต้องไหมครับเราต้องดูนะครับเป็นเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ไปว่าเราควรต้องทำอย่างไรนะครับ มากันเลยนะครับทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับแสงสว่างโอ้โหจากดวงอาทิตย์เราควรต้องเป็นไงเอ่ยใส่แว่นกันแดดเพื่อลดปริมาณแสงใช่ไหมนะครับถ้าอยากอ่านหนังสือก็ต้องมีอะไรเอ่ยมีแสงสว่างที่เหมาะสมนะครับแบบนี้มืดเกินไปแสงน้อยเกินไปเอาเพิ่มปริมาณแสงให้กับสมุดของเรานิดหนึ่งนะครับโอเคนะฮะกลางวันดูทีวีได้ครับไม่แสบตาครับแต่พอกลางคืนปุ๊บเนี่ยนะครับงัวเงียงัวเงียเปิดทีวีปั๊บนะครับแสงสว่างออกมาเท่ากับตอนกลางวันแหละครับแต่ว่ามันไม่เหมาะกับดวงตาของเราในขณะนั้นนะครับน้ำตาก็ไหลพรากนะครับเป็นน้ำตกเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นพวกเรานะครับมาช่วยกันยกตัวอย่างครับการเลือกปรับนะครับเพิ่มหรือลดปริมาณแสงสว่างนะครับในแต่ละกิจกรรมครับ มีเพิ่มกับมีลดนะครับมีเพิ่มกับมีลดเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับในเวลานี่เลยครับกลางคืนเราเป็นลูกเสือครับลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันนะครับเอาละครับเราทำกิจกรรมลูกเสือนะครับออกเดินนะครับเดินในเวลากลางคืนนี่เดินป่า เดินป่า ใน เวลากลางคืนครับโอ้โห บอกเลยว่าอันตรายสุดๆแน่ๆเลยครับในเวลากลางคืนครับถ้ามองเห็นทางไม่ชัดเนี่ยเป็นไงสะดุดหินล้มใช่ไหมครับบางคนมองไม่เห็นทางปุ๊บตกหลุมปั๊บนะฮะหน้าแข้งแตกโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับในเวลากลางคืนเราเดินป่าเนี่ยเราต้องการแสงสว่างนะครับเพราะว่ากลางคืนกลางป่ามันแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยแบบนี้เราจึงต้องใช้ไฟฉายนั่นเองครับเราต้องใช้ไฟฉายนะครับใช้ไฟฉายเพื่อทำไมเอ่ยเพื่อเพิ่มครับครูแม็กขอเน้นเลยครับเพื่อเพิ่ม นะครับเพื่อเพิ่มอะไรเอ่ยเพิ่มอะไรเอ่ยเพิ่มแสงสว่างนั่นเองครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างอ่ะแบบนี้นะครับเราก็ส่องเลยเอาเจอแล้วโอ้นี่เจอหลุมเจอหินไม่ตกหลุมละนะครับไม่สะดุดหินละอุ้ยเจองูเจองูจับงูกินนะครับโหดมากนะโอเคเดินป่าในเวลากลางคืนครับต่อมาครับขับรถทางไกลครับโอ้อันนี้ชีวิตครูแม็กเลยเนี่ยขับรถทางไกลเนี่ยนะฮะ ขับรถ นะครับทางไกล ทางไกลนี่คือจากไหนไปไหนครับครูแม็กครับก็จากบ้านนะครับมาข้างบ้านโอเคไหมครับขับรถทางไกลอ่ะเราเล่นขับแบบว่าถนนหลวงโอ้โหนะครับในตอนกลางวันครับทางไกลนะครับในตอนกลางวัน ในตอนกลางวัน นะครับ กลางวันโอ้โหบอกได้คำเดียวเลยว่านะครับขับไปร้องไห้ไปนะครับขับไปร้องไห้ไปนะครับแต่เราก็จะมีนะครับทางเลือกอื่นๆนะครับเราจะต้องทำไงดีเอ่ย นะครับบางครั้งนะครับรถยนต์ของเราก็จะทำไมติดฟิล์มกรองแสงนะครับหรือคนที่ต้องขับรถทางไกลและต้องการถนอมดวงตาของเรานะครับเราก็จะใช้แว่นกันแดดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคราวนี้ครูแม็กนะครับให้2อันเลยนะครับติดฟิล์มนะครับติดฟิล์ม กรองแสง นะครับที่กระจกรถยนต์ครับ หรือไม่ก็ใส่ครับผมใส่แว่น กันแดดนะครับใส่แว่นกันแดด นึกออกไหมนะครับการติดฟิล์มกรองแสงกับการใส่แว่นกันแดดเนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรครับครูแม็กครับเพิ่มแสงสว่างหรือลดดีครับผม ก็ต้องลดนะครับปริมาณแสงสว่างครับครูแม็กเน้นเลยนะลดครับนักเรียนครับลด แสงสว่างนั่นเองต่อมาครับอีกตัวอย่างหนึ่งเลยครับ นี่เลยอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเอาอะไรดีมันมีเพิ่มละมีลดละอันเนี้ยนะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับชอบแบบไหนครูแม็กมีเพิ่มแล้วต่อมาลดงั้นก็สลับกันดีกว่านะเพิ่มลดแล้วก็เพิ่มครับเราจะเพิ่มแสงสว่างตอนไหนดีก็คือตอนอ่านหนังสือนั่นเองครับนะฮะอ่านหนังสือเวลาที่เราอ่าน หนังสือนะครับ ในที่มืด ไม่เหมาะสมเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เนี่ยเราก็ควรต้องใช้อะไรเอ่ยนะครับใช้นะครับโคมไฟครับผมใช้โคมไฟ เพื่ออะไรดีครับ เพื่อเพิ่มแสงสว่างนั่นเองครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างจริงๆตัวอย่างพวกนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับนักเรียนสามารถเอาเรื่องราวในชีวิตประจำวันนะครับมานะครับอธิบายลงไปในสิ่งเหล่านี้ได้นะครับนี่ก็คือมีการเพิ่มมีการลดแล้วก็มีการเพิ่มนะครับแต่ละเหตุการณ์นั้นเราก็ควรจะต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับโอเคต่อกันเลยครับ มาลองตอบคำถามในข้อนี้กันครับบอกว่าการมองดวงอาทิตย์ผ่านแผ่นฟิล์มกรองแสงโอ้ยเราควรมองดวงอาทิตย์ไหมครับไม่ควรมองด้วยตาเปล่าครับผมแต่ถ้าเกิดเรามีฟิล์มกรองแสงนะครับชื่อก็บอกแล้วว่ากรองแสงนะครับนี่เลยเราจะเห็นดวงอาทิตย์นะครับในลักษณะใดบางคนแบบสวมปั๊บเป็นไงอุ้ยดวงอาทิตย์เล็กลงอันนี้ มัวแล้วครับดวงอาทิตย์ไม่ได้เล็กลงนะครับ ข้อ1ผิด ข้อ2ครับเราจะเห็นดวงอาทิตย์มีแสงสว่างลดลงนี่ไงก็นี่ไงเรามีฟิล์มกรองแสงใช่ไหม เรามีฟิล์มกรองแสงแสงสว่างนะครับจากดวงอาทิตย์ก็ต้องลดลงนะครับตอบข้อที่2ส่วนข้อ3นะครับบอกว่าเราก็เห็นดวงอาทิตย์เหมือนเดิมคือถ้าเหมือนเดิมก็ปุ๊บนะเราก็คงจะไม่ต้องใส่ฟิล์มกรองแสงนะครับไม่ต้องใส่แว่นกันแดดนึกออกไหมนะครับก็ต้องตอบว่าแสงสว่างลดลงแล้วก็เหมาะสมในการทำกิจกรรมกลางแจ้งนั่นเองครับ ชูแวบชูแวบนะครับมาถึงเรื่องของเกร็ดวิทย์น่ารู้นะครับเราพบว่าแสงที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันก็คือแสงที่เดินทางมาจากดวงอาทิตย์เนี่ยแหละครับเราเรียกว่าเป็นแสงขาวนะครับซึ่งแสงขาวจะต้องประกอบไปด้วยแสงทั้งหมด7สีนะครับได้แก่แตมแสงสีแดงสีม่วงสีส้มสีเหลืองสีน้ำเงินสีครามแล้วก็สีเขียวครับโดยแสงสีน้ำเงินนะครับจะเป็นแสงที่มีอะไรโอ้ยโอ้โหมีความสว่างมากสุดเลยนะครับน้ำตาไหลพรากเลยครับผมมีความสว่างมากที่สุด นะครับซึ่งนะครับจริงๆแล้วแสงสีน้ำเงินเนี่ยก็จะออกมาจากดวงอาทิตย์มาจากหลอดไฟมาจากนะครับหน้าจอทีวีมาจากหน้าจอมือถือนะครับซึ่งมีความสว่างมากสุดเนี่ยมันจะทำลายนะครับดวงตาของเราครับดังนั้นนะครับเราจึงเคยเห็นว่าหลังๆนี้นะครับเราจะพบว่าเวลาซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยจะมีการติดฟิล์มที่หน้าจอโทรศัพท์ใช่ไหมครับ มีการติดฟิล์มแบบว่ากรองแสงสีน้ำเงินด้วยนะครับมีการติดฟิล์มแบบว่ากรองแสงสีน้ำเงินก็คือแสงจากหน้าจอเนี่ยออกมามี7สีเลยแต่ว่านะครับเขาจะทำให้ปริมาณแสงสีน้ำเงินซึ่งเป็นอันตรายต่อดวงตานั้นลดลงนั่นเองนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยนะครับเราไม่ต้องใช้ฟิล์มอีกต่อไปครับเพราะว่าในโทรศัพท์ของเรานะครับก็จะมีฟังก์ชันในการลดแสงสีน้ำเงินโดยอัตโนมัติเลยถูกต้องไหมนะครับโอเคทีนี้นะครับแสงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งประโยชน์และโทษ นะครับเราก็ต้องเลือกในปริมาณที่เหมาะสมเพราะถ้าเราบอกว่าอุ้ยงั้นเราตัดเลยตัดแสงสีน้ำเงินออกไปเลยแบบนี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นวัตถุที่มีสีน้ำเงินไม่ได้สีบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยก็จะมาผิดเพี้ยนไปนึกออกไหมครับแปลว่ามันก็ยังคงจะต้องมีแสงสีน้ำเงินแต่ควรต้องมีในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองนะครับโอเค นะครับการชมสุริยุปราคาครับมันเกิดขึ้นมาตอนที่ดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์และเราก็ไปมองนะครับด้วยตาเปล่าแบบนี้นะครับเสียสายตาครับไม่ได้ครับอันตรายมากเรานะครับควรต้องอะไรเอ่ยนี่เลยนะใส่แว่นนะครับที่มีฟิล์มกรองแสงนะครับเป็นแว่นที่ออกแบบมานะครับให้นะครับใช้ชมสุริยุปราคาโดยเฉพาะนะครับมองเลยครับแต่ว่าถึงแม้จะใส่แว่นกรองแสงแบบนี้แล้วเราก็ยังไม่ควรนะครับเน้นเลยครับไม่ควรจ้องมองนานเกินไปโอ้โหนะฮะไม่ได้ครับบางคนมั่นใจมากแว่นของผมนี่คุณภาพดีมากมองนานก็ไม่ดีครับมองแป๊บเดียวพอไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นหรอกสุริยุปราคาเนี่ยคุณแม็กดูบ่อยโอเคโอเคจบละหมดละนะครับแค่นี้เองนะครับแต่ครูแม็กครับผมหาแว่นกรองแสงไม่ได้แต่ว่าคุณพ่อผมเนี่ยมีแว่นกันแดดแว่นกันแดดเนี่ยมันก็นะครับทำให้ผมเนี่ยนะฮะ พบว่าแสบตาน้อยลงเนี่ยเราใช้แว่นกันแดดไปดูดวงอาทิตย์ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ควรครับ ไม่ควรครับเราควรต้องใช้แว่นที่ออกแบบมาเพื่อดูปรากฏการณ์สุริยุปราคาโดยเฉพาะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในคาบเรียนนี้พวกเราทุกคนก็ได้นะครับความรู้ในเรื่องของการนะครับปรับแสงสว่างให้เหมาะสมกับในแต่ละกิจกรรมนะครับและขอเน้นอีกรอบหนึ่งว่าไม่จำเป็นต้องมีแสงเสมอไปนะครับอาจจะมีแสงอาจจะไม่มีแสงอาจจะมีแสงมากหรืออาจจะมีแสงน้อยก็ได้นะครับอยากให้ทุกคนกลับไปทบทวนกันนะครับกับหนังสือเล่มนี้ของเราอยู่บ้านอย่าลืมหยิบขึ้นมานะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.2 เล่ม 2 ของอักษรนะครับและพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education